ยังคงเป็นภารกิจเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ครับ
ส่งข่าวคราวผ่านข่าวเด่นประเด็นใต้ในวันนี้ค่ะ เราเริ่มต้นด้วยภารกิจของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อติดตามศูนย์ช่วยเหลืออุทกภัยภาคใต้ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวสุภมาศอิสระภักดี พร้อมด้วยนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็ติดตามการบริหารจัดการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้กองบัญชาการกองทัพไทยณกองบิน 56 ค่ะ
ครับศูนย์ดังกล่าวทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรับส่งสิ่งของบริจาคที่หลั่งไหลมาจากทุกภาคส่วน เพื่อนำไปกระจายในชุมชนที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะของอุปโภคและเครื่องนุ่งห่ม ปัจจุบันมีการคัดแยกและส่งสิ่งของเพื่อบรรเทาทุกข์ไปแล้วมากกว่า 200 ตัน โดยมีกำลังพลและจิตอาสาช่วยกันดำเนินงานเพื่อให้กระจายเป็นไปอย่างรวดเร็วและตรงกับความต้องการของประชาชน นอกจากนี้ครับยังได้รับมอบสิ่งของสนับสนุนจากมิตรประเทศ เช่นการบริจาคจากเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย จากนั้นครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เข้าเยี่ยมชมโรงครัวสนาม ที่ทางกองทัพไทยได้จัดตั้งขึ้น เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกวันละเกือบ 700 กล่องสำหรับแจกจ่ายแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกคนจะได้รับอาหารที่เพียงพอและก็ผ่านไปในวิกฤตครับ